กว้างๆปากกว้างๆ
รับประทาน มะพร้าวจาก
จ้า
จ้า
ได้
หัวหลง
ได้ค่ะมาเอาพี่เลี้ยงด้วย ใคร
เพิ่มนมหวานให้
เพิ่มนมหวาน ใครมาใครมาดีนะเฮงนะ มันจะเฮง
ดื่มน้ำไปแล้วก็
มาเฮงไม่ได้เล่นนะลูกมา เฮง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 อ้าปากกว้าง เออ มาดีแล้วนะได้กินเนี่ย
นั่งหน่อยจ้านั่งหน่อย
อ้าปากกว้าง
มาแม่เฮ้ย
อ๋อ
อ้าปากกันยับไปใกล้ๆ
อ้าปากกว้างๆพอแล้วคำเดียวโอ้ยทำไมมันเยอะจัง
คำนึงอีกคำนึง
พอแล้ว
ลูกเอ๋ยเฮียจากปาก
อ้าปากกว้างๆอันนี้ค่ะคือเราไม่เครียดกันนะคะ ค่ะ
เอาให้ไกลค้างโลดนะ
ค่ะ ทำแบบไม่เครียด
นั่นแล้ว
ไม่เครียดนะคะ ใครไม่มา ไม่มาไม่รู้รสนะมายังคะมาเร็วๆเนี่ยเห็นไหม มาเป็นสิริมงคลดี
กินน้ำเดือนน้ำประปาเต็มเลย
พ่อ ก็มาใหม่
พ่อทำไมพ่อ หมดแล้วบ่หมดแล้ว
อยากพ่อ
นี่ขันไปพ่อเนี่ย
พ่อเอาอีกเที่ยวนึงเอาเลยพ่อ ปากกว้าง เอาเข้าไป เอาขนมไปอีก ใส่ไปอีก สาธุนะเป็นพิธีมงคลนะคะแต่อาจารย์แม่โกนหัวเราะไม่ได้โอบคำไม่ได้ ค่ะ ดูได้นะคะสาธุนะคะช่องอาจารย์แม่สาธุจ้าค่ะเข้าไปเลย สาธุจ้าเข้าไปเลย ค่ะ พ่ออาปากกว้างๆนะพ่อนะยกให้สูงๆเลย เต็มที่ นี่ไงใครยังไม่ได้กินมา ใคร เอา3 ทีเลยพ่อ ไม่มีใครกินเอามาเลย
ไปกินหมดเด้
ใช่ นี่ อ้าวไม่ใครมา
มาตอกประเจ้าเว้ย
มา ตกลงหมดทุกคนแล้วใช่ไหมเอาไก่เข้าอีก3 ครั้งใช่จัดเลยสาธุ ใครไม่ได้กินอดนะ ดับเทียนด้วยก็ได้สาธุนี่อ้าว สาธุเดี๋ยวพ่อดับเทียนตรงนี้ด้วยครับไม่มีสี ดับได้เลยดับเทียนได้ค่ะดับเทียนได้เลยค่ะ <laughs> เอาเลย3 ครั้งเลยเอาเต็มเต็ม เนี่ยพอแม่มาตอนนี้
<laughs>
อันนี้เรามีตลกกันนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ YouTube อาจารย์แม่สาธุจ้าค่ะใครสนใจหรือว่าชอบใจคลิปนี้นะคะ กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะคะสั่นกระดิ่งให้หน่อยค่ะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ค่ะ สาธุสาธุค่ะ ค่ะ สาธุสาธุเจ้าแม่ สาธุสาธุค่ะ วันนี้เฮงๆรวยๆนะคะไหว้ครูวันที่14ค่ะ วันที่14 มกราคม พ.ศ. 2566 ค่ะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะ เปิดมาเจอคลิปนี้ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะรวยๆทุกคนทุกคนนะคะ สาธุจ้า